หยุดวิ่งไล่ตามคนอื่นแล้ว หันมารักตัวเองให้มากขึ้นทุกวัน 9 วิธีเปลี่ยนชีวิตคุณ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Richman 101 ช่องที่รวมทุกเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับจิตวิทยาพัฒนาความคิดการเงิน และแรงบันดาลใจ เพื่อให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และก้าวสู่ความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการ คุณเคยเป็นไหมครับ รู้สึกเหนื่อยกับการต้องพยายามเป็นเหมือนใครสักคน ต้องคอยพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับ รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่าพอ ถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าคนอื่น หรือถ้ายังไม่มีชีวิตหรูหราแบบในโซเชียล แต่รู้ไหมชีวิตจริงเราไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ใครเลย สิ่งเดียวที่ควรทำคือ หันมารักตัวเองและแข่งกับตัวเราในเมื่อวาน วันนี้ผมอยากชวนคุณลองทำสิ่งง่ายๆเหล่านี้ ถ้าทำได้คุณจะพบว่า ชีวิตเราจะสงบขึ้นสุขขึ้นและดีขึ้นทุกวัน โดยไม่ต้องวิ่งตามใครทั้งนั้น ข้อ 1 หยุดวิ่งไล่ตามคนอื่นแล้ว หันมารักตัวเองให้มากขึ้นทุกวัน ในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองต้องอยู่ในการแข่งขัน เสมอ ทุกคนต่างวิ่งไปข้างหน้า ทั้งในด้านการงาน ความสำเร็จ ความรักหรือแม้แต่รูปลักษณ์ภายนอก คุณรู้สึกเหมือนกับว่าต้องตามให้ทัน ต้องพยายามทำให้ดีกว่าเดิม ต้องแข่งกับคนอื่นเพื่อจะได้แสดงว่าเราเก่งและมีค่า แต่สิ่งที่คุณไม่รู้คือ การวิ่งไล่ตามคนอื่นนั้นจะทำให้คุณเหนื่อย และแทนที่คุณจะรู้สึกดีขึ้นคุณกลับจะรู้สึกว่า คุณไม่มีเวลาให้ตัวเอง คุณเสียเวลาหมดไปกับการตามหาความสำเร็จที่คนนั้นคนนี้มี แต่ไม่เคยรู้จักหยุดเพื่อถามตัวเองว่า จริงๆ แล้วเราต้องการอะไร การหันมารักตัวเองให้มากขึ้นทุกวัน มันไม่ใช่การหวงแหนตัวเองจนเกินไป แต่เป็นการให้ความสำคัญกับตัวเองในทุกๆวัน เริ่มต้นที่การรักตัวเองอย่างแท้จริง เพราะเมื่อคุณรักตัวเองแล้ว คุณจะสามารถรักและดูแลคนอื่นได้ดีขึ้น คำว่า รักตัวเอง อาจฟังดูง่าย แต่เชื่อเถอะครับหลายคนยังไม่เข้าใจว่าการรักตัวเองคืออะไร มันไม่ใช่แค่การยิ้มให้กระจก หรือพูดคำพูดดีๆกับตัวเองในตอนเช้า มันคือการทำสิ่งที่ดีให้ตัวเอง คือการเลือกเส้นทางที่ทำให้คุณมีความสุข และไม่ต้องวิ่งไล่ตามความคาดหวังของคนอื่น ลองถามตัวเองดูครับ คุณเคยถามตัวเองจริงๆไหมว่า วันนี้เราทำอะไรให้ตัวเองบ้าง วันนี้เราให้ความสำคัญกับตัวเองอย่างไร บางครั้งสิ่งที่เราทำให้ตัวเองในวันนี้ อาจเป็นแค่การหยุดพักจากการทำงานหนัก การมอบเวลาให้ตัวเองเพื่อทำสิ่งที่รัก หรือแค่การเดินไปชิลๆกับการฟังเพลงที่ชอบ การรักตัวเองคือการให้เวลาในการพัฒนาตัวเอง ไม่ต้องแข่งกับใครเพียงแค่แข่งกับตัวเองในวันเมื่อวาน ไม่ต้องพยายามเป็นใครแค่คนเดียว แต่ให้ความสำคัญกับการเป็นตัวของตัวเอง และนี่คือจุดที่สำคัญ คุณไม่ต้องวิ่งตามคนอื่น เพราะการรักตัวเองคือการเดินทางที่ไม่เหมือนใคร คุณมีเส้นทางชีวิตที่เป็นของคุณ แค่คุณมุ่งมั่นทำให้มันดีขึ้นทุกวัน ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องกลัวการที่คนอื่นอาจจะเร็วกว่าคุณ เพราะการแข่งกันนั้นมันแค่ทำให้คุณเหนื่อย แค่พยายามทำให้ดีขึ้นในวันนี้ จะดีที่สุดแล้ว ความรักตัวเองไม่ได้แปลว่าแค่การบอกตัวเองว่า ฉันรักตัวเอง แต่มันคือการเลือกที่จะทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดี มันคือการหาวิธีที่ทำให้คุณมีความสุข ไม่ใช่แค่การทำตามกฎเกณฑ์ หรือความคาดหวังจากใคร แต่มันคือการฟังเสียงในใจของคุณ และทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ บางครั้งการรักตัวเองอาจหมายถึงการหยุดทำงานหนัก เพื่อพักผ่อนและเติมพลังให้กับตัวเอง อาจหมายถึงการไม่กดดันตัวเอง เมื่อมีบางสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามแผน การรักตัวเองอาจหมายถึงการเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง ในวันที่เราผิดพลาด และรู้ว่าทุกคนมีวันที่ไม่ได้ดีที่สุด เมื่อคุณรักตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นความสำคัญของการเติบโต ไม่ต้องไปแข่งกับใคร เพียงแค่ทำให้ดีขึ้นในทุกๆวัน นั่นก็พอแล้วครับ ข้อ 2 ให้คุณค่าตัวเองจากภายในไม่ใช่จากเสียงคนอื่น รู้ไหมครับ หลายคนทั้งชีวิตใช้เวลาวัดค่าตัวเองจากสายตาคนอื่น พอมีคนชมก็รู้สึกดี พอมีคนวิจารณ์ก็ใจหาย พอมีคนพูดว่าไม่ดีพอก็เจ็บ แล้วสุดท้ายเราก็ปล่อยให้เสียงของคนอื่น มากำหนดความสุขในชีวิตเรา แต่ในความเป็นจริง คุณค่าของเรามันไม่ได้มาจากปากใครเลย คุณเกิดมามีคุณค่าอยู่แล้ว โดยไม่ต้องรอให้ใครมารับรอง ไม่ต้องรอให้ใครมากดไลค์ ไม่ต้องรอคำชม ไม่ต้องรอให้ใครมาเห็นด้วย คนที่ควรให้ค่าตัวเองที่สุดคือตัวเราเอง ถ้าคุณยังต้องรอฟังคำชม หรือกลัวคำวิจารณ์ คุณจะเหนื่อยไปทั้งชีวิต คุณจะไม่มีวันรู้สึกพอ เพราะไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน มันก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยเสมอ มันจะมีคนที่วิจารณ์อยู่เสมอ และมันจะมีคนที่ไม่ชอบเราอยู่เสมอ แล้วเราจะเอาชีวิตไปฝากไว้กับความรู้สึกของเขาทำไม สิ่งสำคัญที่สุดคือ เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เราตั้งใจทำมันเพื่ออะไร เราดีขึ้นจากตัวเราเมื่อวานหรือเปล่า ถ้าทำได้แค่นี้ก็พอแล้ว ลองฝึกบอกตัวเองทุกวันว่า ฉันมีคุณค่าในแบบของฉัน ฉันไม่ต้องดีพร้อมเหมือนใคร ฉันไม่ต้องให้ใครมาตัดสิน คนบางคนดูเหมือนประสบความสำเร็จ แต่ข้างในกลับว่างเปล่า เพราะเขาใช้ทั้งชีวิต เพื่อให้คนอื่นยอมรับ แต่คนที่มีความสุขจริง คือคนที่รู้ว่า ฉันไม่ต้องไปแข่งกับใคร แค่แข่งกับใจตัวเองพอ พอใจเรานิ่ง เสียงนอกตัวมันจะเบาลงเอง พอเราเห็นคุณค่าตัวเอง เราจะไม่รู้สึกต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดู แล้วเชื่อเถอะ คนที่ใช่คนที่เข้าใจเขาจะมองเห็นคุณค่าของคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลย สิ่งที่ควรโฟกัส คือทำให้ตัวเองมีความสุขในแบบที่เราเป็น อยู่กับตัวเองในแบบที่สบายใจ พัฒนาขึ้นในแบบที่เราอยากเป็น อย่าเอาความสุขไปแขวนไว้กับคำพูดคนอื่น เพราะมันไม่เคยมั่นคง ให้หัวใจตัวเอง เป็นคนตัดสินคุณค่าในชีวิต แล้วชีวิตคุณจะเบาขึ้น ใจคุณจะสงบขึ้น และคุณจะรู้ว่า รักตัวเองจริงๆมันเป็นแบบนี้นี่เอง เอาละครับอีกข้อที่อยากให้ทุกคนได้ฟังคือข้อที่3ที่บอกว่า ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ในชีวิตจริงไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณจะดูดีแค่ไหน เก่งแค่ไหนรวยแค่ไหน หรือประสบความสำเร็จแค่ไหน มันก็ยังมีจุดบกพร่องบางอย่างที่เรามองไม่เห็น แต่การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่การยอมแพ้ ไม่ใช่การยอมรับความล้มเหลว แต่เป็นการยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ และมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างให้สมบูรณ์ทุกอย่าง หลายคนเมื่อเจอกับอุปสรรค หรือรู้สึกว่าตัวเองทำผิดพลาด มักจะเกิดความรู้สึกว่า เราไม่ดีพอ เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น เราไม่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เอามันมาคิดวงเวียนไป จนทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ แต่นี่คือสิ่งที่ต้องเข้าใจ ความไม่สมบูรณ์แบบคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ทุกคนล้วนมีจุดอ่อนของตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานความรักหรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัว เราทุกคนมีข้อบกพร่อง และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่น่าสนใจ เพราะทุกข้อบกพร่องเป็นเหมือนแหล่งพลัง ที่ทำให้เราเรียนรู้และพัฒนา ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณไม่มีจุดอ่อน คุณจะไม่รู้จักการพัฒนา ไม่รู้จักการเรียนรู้ ไม่รู้จักการเติบโต และชีวิตก็จะหยุดอยู่แค่นั้น ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ มันเหมือนการทำสัญญากับตัวเอง ว่า เราจะรักตัวเองไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าเราจะมีข้อบกพร่องอะไร เราก็จะไม่ทิ้งตัวเอง แค่เราไม่ยอมแพ้ แค่เราไม่ยอมปล่อยให้ความผิดพลาดเป็นจุดสิ้นสุด แค่เราเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน แล้วก้าวเดินต่อไป ชีวิตเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ การยอมรับตัวเองในทุกแง่มุม ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการยอมรับว่า เราเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าในทุกความไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าเรารู้จักยอมรับและรักตัวเองในตอนนี้ เราจะไม่เสียเวลาไปกับการกังวลเรื่องสิ่งที่เราไม่มี แต่เราจะโฟกัสไปที่สิ่งที่เรามีและสามารถทำได้ดีขึ้น และวันหนึ่ง ความไม่สมบูรณ์แบบนี้จะกลายเป็นจุดแข็ง มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นเรา และมันจะทำให้เราเติบโตไปในทางที่ดีกว่าเดิม ข้อ 4 เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ในโลกที่ทุกอย่างถูกแชร์ในโซเชียลมีเดีย เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเห็นชีวิตของคนอื่น และหลายครั้งเราก็อดไม่ได้ที่จะเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการงานความสำเร็จหรือแม้กระทั่งภาพลักษณ์ภายนอก ทำไมเราต้องรู้สึกแย่ เมื่อเห็นคนอื่นมีสิ่งที่เราต้องการ ทำไมเราไม่สามารถรู้สึกพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ คำถามเหล่านี้สำคัญมากครับ และคำตอบที่ดีที่สุดก็คือ เราควรหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น แต่กลับทำให้เราเสียเวลาและพลังงานไปกับการคิดว่าทำไมเราถึงไม่ได้เหมือนคนอื่น การเปรียบเทียบทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ทำให้เรามองข้ามสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเคยทำได้ ลองคิดดูสิครับ คนที่ประสบความสำเร็จในสาขาหนึ่ง อาจจะมีความล้มเหลวในสาขาอื่น หรืออาจจะกำลังผ่านปัญหาบางอย่างในชีวิตส่วนตัวที่เราไม่เคยเห็น ในขณะที่เรากลับมองแค่ด้านดีของชีวิตเขา และคิดว่าเขามีทุกอย่างที่เราต้องการ การเปรียบเทียบ มันแค่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี และเมื่อเราไม่พอใจกับสิ่งที่เรามี เราก็จะไม่มีวันรู้สึก พอเพียง ไม่มีทางรู้สึกดีพอในทุกๆวัน ยิ่งเราหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราจะยิ่งเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมี ยิ่งเรารู้จักพอใจกับสิ่งที่เราเป็น เราจะยิ่งมีความสุขในทุกวัน และเราจะสามารถพัฒนาไปในทางที่ตัวเองต้องการได้ โดยไม่ต้องมองไปที่ใครที่เราคิดว่าเขาดีกว่าเรา การหยุดเปรียบเทียบตัวเอง มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการเลือกที่จะมองสิ่งที่ดีในตัวเอง เลือกที่จะเห็นความสำเร็จของตัวเอง และเลือกที่จะเดินบนเส้นทางที่ตัวเองตั้งใจไว้ ทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง และเส้นทางชีวิตของเราก็ไม่เหมือนกับใคร แค่เราเดินไปข้างหน้า แค่เราไปในทิศทางที่เรารู้สึกดี ก็พอแล้วครับ เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบ เราจะรู้ว่า เราเป็นคนที่พิเศษในแบบของเรา เราคือเราและไม่ต้องเหมือนใคร แค่นี้ก็พอแล้วครับ ข้อ 5 เลิกเอาตัวเองไปวัดกับมาตรฐานของคนอื่นแล้วกำหนดมาตรฐานชีวิตของตัวเองให้ชัดเจน มันเป็นการต่อยอดจากข้อ 4 อีกขั้น ท่านผู้ชมอย่าสับสนนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ไม่เปรียบเทียบแล้ว แต่ข้อนี้มันไปไกลกว่านั้น คือกำหนดมาตรฐานชีวิตของตัวเอง เช่นเราไม่จำเป็นต้องมีรถก่อนอายุ 30 ไม่ต้องมีบ้านก่อนอายุ 35 หรือแต่งงานก่อนอายุ 40 ตามที่สังคมบอก แต่เราจะกำหนดเส้นทางชีวิตของเราเอง แล้วเดินไปในแบบที่เราสบายใจ ชื่ออีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้หลายคนรู้สึกไม่พอใจในชีวิต ไม่ว่าจะทำอะไรก็มักรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ก็เพราะว่าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานของคนอื่นตลอดเวลา เราเห็นคนอื่นมีรถใหม่ เราก็รู้สึกว่าตัวเองด้อย เห็นเพื่อนเลื่อนตำแหน่งก็รู้สึกว่าชีวิตเราช้ากว่า เห็นคนในโซเชียลเที่ยวเมืองนอกแต่งตัวดีชีวิตดีก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเราอยู่ตรงไหนกันแน่ นี่เราทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมยังไปไม่ถึงแบบเขา สิ่งเหล่านี้แหละที่ค่อยๆดึงใจเราออกจากตัวเอง จากคนที่เคยมั่นใจกลับกลายเป็นคนที่รู้สึกต่ำต้อย ทั้งที่ความจริงเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปวัดกับมาตรฐานของใครเลย ชีวิตของคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อให้เหมือน หรือให้เท่ากับ ใคร แต่เกิดมาเพื่อใช้ศักยภาพและความถนัดของตัวเอง สร้างชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากเป็น ไม่ใช่ในแบบที่สังคมหรือคนอื่นบอกว่าควรจะเป็น การที่เรามีเป้าหมายชีวิตของตัวเองชัดๆ กำหนดมาตรฐานของตัวเองให้รู้ว่า อะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับเรา อะไรที่ทำแล้วสบายใจ อะไรที่ทำแล้วภูมิใจ จะช่วยให้ชีวิตของเราสงบขึ้นเยอะ เพราะเมื่อคุณกำหนดมาตรฐานชีวิตของตัวเองได้แล้ว คุณจะไม่วุ่นวายกับการแข่งกับใคร ไม่ต้องมานั่งกดดันตัวเอง ว่าอายุเท่านี้แล้วต้องมีบ้านมีรถ หรือจะต้องเป็นคนประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่น บางคนอาจเลือกชีวิตเรียบง่าย อยู่กับธรรมชาติอยู่กับครอบครัว ไม่ต้องมีรถหรูไม่ต้องไปเที่ยวเมืองนอก แต่เขามีความสุขเพราะมันคือมาตรฐานที่เขากำหนดเอง คุณมีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง เพราะคุณคือเจ้าของชีวิต ไม่ใช่ของใครทั้งนั้น และเมื่อวันหนึ่งคุณยอมรับและเคารพเส้นทางของตัวเอง คุณจะรู้เลยว่าความสุขจริงๆ มันไม่ได้มาจากการวิ่งไล่ตามมาตรฐานของคนอื่น แต่มันอยู่ตรงที่ เราใช้ชีวิตแบบที่เราเลือก และรู้สึกดีที่ได้เป็นตัวเองในทุกๆวัน ดังนั้นอย่าปล่อยให้สังคมหรือเสียงรอบข้าง มาสร้างกรอบชีวิตให้คุณ เริ่มตั้งกติกาของตัวเอง ยอมรับเส้นทางที่คุณเลือก และเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณกำลังทำดีที่สุดแล้วสำหรับคุณ บอกตัวเองนะครับว่า ชีวิตนี้ฉันขอเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองไม่ใช่สำเนาของใคร มาต่อกันกับข้อ 6 ครับ หัดให้ค่าความรู้สึกตัวเองก่อนไม่ต้องฝืนใจเอาใจใครทั้งโลก เราโตมากับคำว่าอย่าทำให้คนอื่นผิดหวัง อย่าทำตัวเห็นแก่ตัว อดทนไว้หน่อยเดี๋ยวก็ผ่านไป ซึ่งมันทำให้เราเผลอลืมถามใจตัวเองอยู่บ่อยๆว่า แล้วตอนนี้เราโอเคไหม สิ่งที่เราฝืนทำอยู่นี่มันใช่ตัวเราจริงๆหรือเปล่า บางครั้งเราฝืนยิ้มทั้งที่อยากร้องไห้ ฝืนตอบรับคำขอของคนอื่นทั้งที่ข้างในเราเหนื่อยแทบขาดใจ หรือฝืนเป็นคนดีในแบบที่ใครๆคาดหวัง ทั้งที่ลึกๆแล้วเราก็อยากจะปฏิเสธ อยากบอกว่าพอแล้วเหมือนกัน นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของความรู้สึกหลงลืมตัวเอง เพราะเรามัวแต่ทำเพื่อตอบสนองคนอื่น จนละเลยหัวใจตัวเองไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า แท้จริงแล้วเราต้องการอะไร หรือรู้สึกยังไงกันแน่ การรักตัวเองที่แท้จริง ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่คือการให้ความสำคัญกับใจตัวเองเป็นอันดับแรก คุณควรถามตัวเองก่อนว่า สิ่งนี้คุณอยากทำไหมคุณรู้สึกดีหรือเปล่า และถ้ามันไม่ใช่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้ การบอกไม่บางครั้งมันคือการรักษาความรู้สึกตัวเอง เป็นการปกป้องพลังใจของเรา ไม่ให้ถูกใครดึงไปง่ายๆ ลองซ้อมพูดประโยคง่ายๆแบบนี้ดู ขอโทษนะตอนนี้ฉันไม่สะดวก ฉันขอพักก่อน ฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันไม่โอเคกับแบบนี้ เพราะเมื่อคุณรู้จักเคารพใจตัวเอง คนอื่นก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะเคารพคุณเหมือนกัน และชีวิตของคุณจะไม่ต้องเหนื่อยกับการพยายามทำให้ใครพอใจอีกต่อไป จำไว้นะ คุณไม่จำเป็นต้องฝืนใจเอาใจคนทั้งโลก แค่ทำให้ใจตัวเองพอใจและมีความสุข นั่นก็มากพอแล้ว ฝากคำคมให้คิดไปพร้อมกันครับว่า ใจเราสำคัญที่สุด เพราะเราต้องอยู่กับมันทั้งชีวิต ข้อ 7 ปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แล้ว เอาเวลาไปดูแลใจตัวเองดีกว่า ชีวิตเรามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจต้องการทุกอย่างหรอกครับ บางเรื่องเราทำดีที่สุดแล้ว แต่ผลลัพธ์มันก็ยังไม่เป็นอย่างที่หวัง บางคนเราดีด้วยมากเท่าไหร่ก็ยังทำให้เขารักหรือเข้าใจเราไม่ได้ และบางสถานการณ์ต่อให้พยายามเหนื่อยแค่ไหนก็ยังหนีไม่พ้นความผิดหวังอยู่ดี สิ่งเหล่านี้แหละมันคือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าเรายังยึดยังฝืนยังพยายามไปฝืนความจริง สุดท้ายคนที่เหนื่อยคนที่เจ็บก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากตัวเราเอง เพราะงั้นการรักตัวเองอีกอย่างหนึ่งคือ การรู้จักปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ปล่อยในสิ่งที่มันเลยกำลังเรา ปล่อยความคาดหวังที่ทำร้ายจิตใจ ปล่อยความผิดหวังในสิ่งที่มันเลยมาแล้ว แล้วหันกลับมาดูแลความรู้สึกตัวเอง สร้างความสบายใจให้ตัวเองดีกว่า จำไว้นะ เราไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่าง เราแค่ต้องควบคุมใจเราให้ได้ก็พอ ให้ใจเราเรียนรู้ว่า ทุกอย่างบนโลกนี้ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ว่าเรื่องดีหรือร้าย มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่มีอะไรอยู่กับเราไปตลอดหรอก เมื่อเรายอมรับสิ่งนี้ได้ ใจเราจะเบาขึ้น ความเครียดความกังวลจะน้อยลง แล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่า ชีวิตมันน่าอยู่ขึ้นเยอะ ต่อไปนี้เวลามีอะไรเกิดขึ้นให้ถามใจตัวเองว่า สิ่งนี้เราควบคุมได้ไหม ถ้าได้ก็ทำให้เต็มที่ ถ้าไม่ได้ก็ปล่อยมันไป แล้วหันมาดูแลใจตัวเองให้ดี ทำในสิ่งที่เราชอบ ให้เวลากับคนที่ทำให้เราสบายใจ แล้วคุณจะรู้ว่า แค่เราเลิกแบกบางเรื่องไว้บนไหล่ ชีวิตมันเบาและสุขขึ้นได้มากแค่ไหน อยากให้จำไว้ให้ขึ้นใจเลยว่าปล่อยมือจากสิ่งที่แบกไม่ไหวแล้ว เอามือมาจับใจตัวเองให้มันดีกว่าครับ ข้อ 8 สร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจตัวเองอย่าเอาคุณค่าชีวิตไปผูกกับคำพูดใคร รู้ไหมครับ ทุกวันที่เราใช้ชีวิตอยู่มีทั้งคนที่รักเรา คนที่เฉยๆกับเราและบางคนก็พร้อมจะวิจารณ์เราเสมอ บางครั้งคนรอบข้างอาจพูดในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่หรือบั่นทอนกำลังใจ ทำให้เราสงสัยในคุณค่าตัวเอง รู้สึกเหมือนเราไม่ดีพอ และถ้าเราเอาความรู้สึก เอาคุณค่าของตัวเองไปฝากไว้กับคำพูดของคนอื่น วันไหนเขาชมเราก็สุข วันไหนเขาว่าเราก็เจ็บ กลายเป็นคนที่ไม่มีเสถียรภาพในใจ นี่แหละอันตรายมากนะ เพราะสุดท้าย เราก็จะลืมไปเลยว่า แท้จริงแล้วตัวเราเองมีคุณค่าในแบบของตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมาตัดสิน เพราะงั้นสิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจของเราเอง พื้นที่ที่เราจะพูดดีกับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง และเชื่อมั่นในตัวเอง เวลาเจอคำพูดลบๆแทนที่จะรีบรับมาใส่ใจให้ถามตัวเองก่อนว่า เขารู้จักเราแค่ไหน เขาเป็นใครในชีวิตเรา ถ้าเขาไม่ได้รู้จักตัวตนเราเลย หรือไม่ได้มีความสำคัญกับชีวิตเรา ปล่อยคำพูดนั้นลอยไปเลยครับ อย่าให้มันมามีอำนาจกับใจเรา แล้วหันกลับมามองว่า วันนี้เราได้พยายามเต็มที่กับตัวเองหรือยัง ได้ทำอะไรที่ทำให้ตัวเองภูมิใจหรือยัง ถ้าได้ทำแล้วแค่นี้ก็พอ ไม่ต้องรอเสียงปรบมือจากใคร ไม่ต้องไล่ตามคำชมจากใคร เพราะคนที่ควรภูมิใจในตัวคุณที่สุด ก็คือตัวคุณเอง เวลาที่ใจเริ่มสั่นไหว อย่าลืมเตือนตัวเองนะว่าเรายังมีตัวเองอยู่ตรงนี้ และตัวเรานี่แหละ ที่จะไม่ปล่อยให้ใจเราพังเพราะคำพูดคนอื่น พื้นที่ปลอดภัยในใจของเรานี่แหละคือที่ที่เราจะได้พัก ได้กอดตัวเองและรักตัวเองอย่างแท้จริง อย่าเอาคุณค่าชีวิตไปแขวนไว้กับปากคนอื่น เพราะใจเรานี่แหละคือที่ปลอดภัยที่สุด และข้อสุดท้ายนี้ดีมากเลยครับ เพราะมันจะช่วยเพิ่มแนวคิดและพลังบวกดีๆให้กับคุณ กับข้อ 9 แข่งกับใจตัวเองทุกวันแล้ว คุณจะไม่ต้องวิ่งตามใครอีกต่อไป ก่อนอื่นผมอยากขอขอบคุณจากใจจริงเลยครับ ที่คุณตั้งใจฟังกันมาจนถึงตรงนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเปิดใจรับฟัง และกล้าที่จะมานั่งเรียนรู้ เพื่อรักตัวเองให้มากขึ้นแบบนี้ คุณคือคนพิเศษครับ คุณไม่ใช่คนธรรมดาที่ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่คุณคือคนที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่ทุกวัน และการที่คุณมานั่งฟังคลิปนี้จนจบ มันพิสูจน์แล้วว่า คุณให้ค่ากับหัวใจตัวเอง และพร้อมจะใช้ชีวิตในแบบที่คุณคู่ควร ซึ่งข้อสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะถ้าคุณทำได้ คุณจะรู้เลยว่าต่อให้โลกนี้มีคนเก่งกว่าคุณ สวยกว่าคุณรวยกว่าคุณ มันก็ไม่มีผลอะไรกับใจคุณอีกต่อไป ข้อ 9 คือแข่งกับใจตัวเองทุกวัน อย่าเสียเวลาวิ่งแข่งกับคนอื่น อย่ามัวแต่เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร เพราะสนามของเราไม่เหมือนกัน ต้นทุนไม่เหมือนกัน ความถนัดไม่เหมือนกัน และเป้าหมายชีวิตก็ไม่เหมือนกัน สิ่งที่คุณควรทำคือมองแค่ตัวคุณเอง มองดูว่าวันนี้เราได้ก้าวไปอีกก้าวจากเมื่อวานหรือยัง ถ้าเมื่อวานยังท้อวันนี้ลองลุกขึ้นใหม่ ถ้าเมื่อวานยังกลัววันนี้ลองทำในสิ่งที่กลัวดูสักครั้ง ถ้าเมื่อวานยังไม่ให้อภัยตัวเองวันนี้ลองเริ่มใหม่แค่วันละนิด แข่งกับใจตัวเองแค่นั้นก็พอ เพราะถ้าคุณชนะใจตัวเองได้ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ใครอีก คุณจะไม่รู้สึกด้อยกว่าใคร ไม่ต้องพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น และคุณจะรู้สึกอิสระมากๆในการใช้ชีวิตแบบที่เป็นคุณ ก่อนจากกันไปข้อฝากไว้อีกนิดครับว่า คนที่แข่งกับใจตัวเองได้คือคนที่ไม่ต้องวิ่งตามใครอีกต่อไป ถ้าคุณชอบบทความนี้ ชอบพลังบวกแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ The Richman 101 เพราะผมตั้งใจจะทำเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการรักตัวเองพัฒนาตัวเองและการใช้ชีวิตให้มีคุณค่า แบบที่คุณจะรู้สึกดีขึ้นได้ในทุกวัน ผมเชื่อว่าคุณทำได้ และถ้าคุณเดินต่อไปเรื่อยๆ คุณจะกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองในสักวันหนึ่ง ขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ